สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับนิวข่าวเย็นนะคะ ยังอยู่กับเราสองคนค่ะกนกนวลจรัสกุลโฮงค่ะ
สัตคุณดำเกลี้ยงครับ
ใช่ค่ะ วันนี้รับหน้าที่แทนพี่อาร์มพงศธรอีกหนึ่งวัน หลายคนถามว่าพี่อาร์มพงศธรหายไปไหนไม่ต้องตกใจนะคะ
ใช่ครับ
พบกับพี่อาร์มได้ในช่วงนิวข่าวค่ำเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้
ครับเรายังคงเรียกได้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้
ยัง ใช่ค่ะ
เรายังคงติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถูกต้อง
การจัดตั้งรัฐบาลการรวมพรรคการเมืองต่างๆ รวมทั้งกระแสที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าพุ่งไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นั่นเองนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีหลายพรรคการเมือง
อืม
ตอนนี้บอกว่าเรียกร้องให้กกต.นั้นนับคะแนนใหม่บ้าง
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดคุณกนกนวลครับสองพรรคใหญ่ครับพรรคเพื่อไทยและพรรคอนาคตใหม่ไปยื่นหนังสือที่กกต.นะครับบอกว่าขอให้ตรวจสอบการเลือกตั้งในเขต 6 และเขต 3 กรุงเทพมหานคร และขอให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ด้วยครับ โดยนายตรีรัตน์สิริจันทรโสภาสนะครับผู้สมัครสสเขต 13 บางกะปิพรรคเพื่อไทย ระบุว่าอยากให้กกต.ดำเนินจัดการเลือกตั้งใหม่เนื่องจากพบการทุจริตการซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่เขต 13 หรือเขตบางกะปิเป็นจำนวนมาก
คำตอบจากคุณพานิชว่า
และก็ยังพบอีกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นไฟฟ้าส่องสว่างที่ไม่เพียงพอ
จะขอ มา จากพรรคของเขานะครับซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่วันนี้หลักฐานที่เราได้
จึงอาจเชื่อได้ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
นำมาร่วมกันเป็นหลักฐานที่เราได้รวบรวมกันมาเมื่อวาน จากตัวแทนทั้ง3แต่วันนี้หลักฐานที่เราได้นำมาร่วมกันเป็นหลักฐานที่เราได้รวบรวมกันมาเมื่อวานจากตัวแทนทั้ง3พรรคหลังจากพบว่าในเขต 13 เขตบางกะปินั้นมีการทุจริตการเลือกตั้งทั้งเรื่องของการซื้อ
ขณะที่นางสาวนิชาบุญลือผู้สมัครสสเขต 13 บางกะปิพรรคอนาคตใหม่บอกว่าการรวมคะแนนมีความคลาดเคลื่อนทำให้คะแนนของพรรคอนาคตใหม่ลดลง
เรียนจากประชาชนในเขตบางกะปิค่ะ ในเรื่องผลคะแนนที่มีการนับคะแนนอาจจะมีความคลาดเคลื่อน
ทั้งที่มีคำแนะนำขณะนับคะแนนเมื่อวันที่
ในส่วนของตัวพลอยเองผลคะแนนก็พลอยนิชชาบุญลือนะคะผู้สมัครสสเขต
24 มีนาคมครับ
13 พรรคอนาคตใหม่นะคะตามที่พรรคอนาคตใหม่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในเขตบางกะปิค่ะในเรื่องผลคะแนนที่มีการนับคะแนนอาจจะมีความคลาดเคลื่อนในส่วนของตัวพลอยเองผลคะแนนก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่ๆก็คะแนนลดหายลงในช่วงเวลาหนึ่งณวันที่ 24 มีนาคมนี้ค่ะวันนี้ในฐานะที่เป็นผู้สมัครในเขตนี้จึงอยากจะขอความชัดเจนและขอให้ทางกกต.ได้แถลงเรื่อง คะแนนของเขตบางกะปิอะค่ะว่าผลคะแนนที่เป็นจริง
ไม่ใช่เพียงแต่เขต 13 บางกะปิเท่านั้นนะคะ แต่ว่าผู้สมัครสสเขต 6 ราชเทวีจตุจักรอย่างในคริสโปรตนันค่ะพรรคอนาคตใหม่ก็บอกว่าที่เขต 6มีปัญหาเรื่องของการจัดการเลือกตั้งเหมือนกันแล้วก็เรื่องของการนับคะแนนและยังพบว่าการลงคะแนนเลือกตั้งไม่เป็นความลับดังที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ที่ปรากฏภาพเจ้าหน้าที่ทหารชะโงกเข้าไปภายในคูหาเลือกตั้งด้วยค่ะ
เขตที่มีปัญหา ในการเลือกตั้งครั้งนี้มากนะครับทั้งการจัดการเลือกตั้ง และการนับคะแนนนะครับ อันที่หนึ่งที่เราจะเรียกร้องในวันนี้คือ การลงคะแนนในเขต6เนี่ยไม่เป็นความลับหลังจากที่ ทุกท่านน่าจะได้เห็นข่าวแล้วนะครับว่ามีทหารชะโงกนะครับ มีทหารชะโงกขณะที่ทหารในส่วนของผมเนี่ย เขต6เป็นเขตที่มีปัญหา ในการเลือกตั้งครั้งนี้มากนะครับ ทั้งการจัดการเลือกตั้งและการนับคะแนนนะครับ อันที่หนึ่งที่เราจะเรียกร้องในวันนี้คือ การลงคะแนนในเขต6เนี่ยไม่เป็นความลับหลังจากที่ทุกท่านน่าจะได้เห็นข่าวแล้วนะครับ ว่ามีทหารชะโงกนะครับ มีทหารชะโงกขณะที่ทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยกำลังลงคะแนนอยู่เนี่ย คลิปของไทยรัฐเนี่ยวันนั้นเป็นรายการสดนะครับ ถ่ายให้เห็นชัดเจนเลยว่ามีคนคอยเช็คว่าใครลงคะแนนเบอร์อะไรที่ไหน เมื่อการเลือกตั้งไม่เป็นความลับนะครับ การเลือกตั้งนั้นจะถือว่าสุจริตและเที่ยงธรรมจะเป็นไปไม่ได้นะครับ
ส่วนนายพริศวัชรสินธุผู้สมัครสสเขต 13 พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เดินทางไปร่วมร้องเรียนด้วยนะครับโดยนายพริศแจ้งว่าจะมายื่นเรื่องร้องเรียนพร้อมกับกลุ่มสสของพรรคประชาธิปัตย์ครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีเหล่าว่าที่ผู้สมัครสสเนี่ยก็มาร้องเรียนกับที่กกต.เยอะแยะเหลือเกิน ประชาชนเองเขาก็ร้องเรียนมาด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมวันที่
ครับ
24 มีนาคมที่ผ่านมาพบเห็นความผิดปกติ หรือว่าการทุจริตตรงไหนหรือไม่คะ พบเห็นส่งมาบอกเรากันได้นะคะ ผ่านทางหน้าจอ SMS ค่ะ 4155888 และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือทาง Facebook Live ค่ะ เสิร์ชคำว่า New TV 18 ร่วมกันกดไลค์ร่วมกันพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ คราวนี้ค่ะจะพามาอีกหนึ่งเรื่องยังอยู่เกี่ยวข้องกับกกต.เพราะว่าวันนี้ผู้สมัครสสจากพรรคเพื่อไทยจังหวัดสมุทรปราการเขาก็เดินทางมาที่กกต.เพื่อจะยื่นหนังสือขอให้จัดการเลือกตั้งสสใหม่เพราะว่าพบว่ามีการทุจริตทั้งจังหวัดค่ะโดยวันนี้ที่กกต.นะคะผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยทั้ง7เขตเลือกตั้งในจังหวัดสมุทรปราการนำโดยนายประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัยเขต3จังหวัดสมุทรปราการเขายื่นหนังสือต่อกกต.เพื่อขอให้มีการจัดการเลือกตั้งสสใหม่ทั้งหมดค่ะเพราะว่าไปพบว่ามีการทุจริตแจกเงินซื้อเสียงทั้งจังหวัดทำให้วาทกรรมเมื่อช่วง 20 ปีที่ผ่านมาที่บอกเอาไว้ว่าโคตรโกงเลือกตั้งปากน้ำกลับมาอีกครั้งหนึ่งสร้างความเสื่อมเสียให้แก่ประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างมากค่ะเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าวันนี้ที่มาด้วยก็นำหลักฐานซึ่งเป็นภาพถ่ายของนายชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าสมุทรปราการขึ้นเวทีของพรรคพลังประชารัฐเพื่อหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งทุกเขตในจังหวัดสมุทรปราการมีการกระทำในลักษณะเดียวกันทั้งหมดด้วยค่ะ
มะลิเอ้ยใจเย็นนะลูกมึงยกมางี้จบเลยเนี่ย
การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ มีการ ทุจริตการเลือกตั้งกันอย่างเป็นระบบ นะครับ แล้วก็จึงทำให้นะครับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการ รู้สึกเสียใจนะครับที่ได้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านและเครือข่าย พร้อมทั้งนักการเมืองท้องถิ่นนะครับบรรดาสจสทอบตทั้งหลายครับพร้อมเครือข่าย ได้ใช้กระบวนการอย่างนี้ทั้งหมด นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากเพราะว่าการใช้เครือข่ายนี้ทั้งหมดไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐและตำรวจและทหารได้ไปดูแลเลยว่าการเลือกตั้งนี้จะมีความบริสุทธิ์ไหมปล่อยให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันทุกหย่อมหญ้า นะทั่วทั้งจังหวัด
นอกจากนี้ยังขอให้กกต.ดำเนินการสืบสวนไต่สวนเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งด้วยนะครับโดยระบุว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทุจริตต่อหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้สมัครพรรคการเมืองหนึ่งหากกกต.ไม่ดำเนินการจะถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นายประเสริฐบอกอีกว่าจากหลักฐานเนี่ยพบว่าทั้งจังหวัดสมุทรปราการไม่น่าจะมีจำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์จำนวนมากเท่าที่กกต.จังหวัดประกาศและพบว่าเจ้าหน้าที่นำบัตรเสริมกาคะแนนเสียงแล้วหย่อนหีบลงบัตรด้วยนี่เป็น ข้อกล่าวอ้างของฝ่ายนายประเสริฐนะครับ
ใช่ค่ะนายประเสริฐก็ยังบอกต่อด้วยว่ายังไปพบบัตรของผู้สูงอายุในบางเขตซึ่งกลายเป็นบัตรเสียกว่า 50 ใบโดยทราบว่าผู้สูงอายุจะกาพรรคเพื่อไทยแต่ทางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยแนะนำให้กาที่ด้านหน้าหมายเลขทำให้กลายเป็นบัตรเสียด้วยค่ะอันนี้กกต.ก็รับเรื่องไปแล้วต้องตรวจสอบกันอีกทีนึงแต่พอไปดูในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทั้ง 7 เขตพรรคพลังประชารัฐเรียกว่ากวาดเรียบเลยเดี๋ยวก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อไปค่ะ
ครับ ส่วนความเคลื่อนไหวอีกกลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมครับกลุ่มเส้นทางสีแดงครับตอนนี้ได้ใช้ช่องทางออนไลน์นะครับเรียกร้องประชาชนร่วมกันล่ารายชื่อเพื่อถอดถอนกกต.เขานัดกันว่าจะนัดกันในวันอาทิตย์นี้นะครับวันที่ 31 มีนาคมนี้ครับนายอนุรักษ์เจตวนิชหรือว่าฟอร์ดเส้นทางสีแดงเขาได้โพสต์ข้อความลงใน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวนะครับชื่อกลุ่มเส้นทางสีแดงลักษณะเนื้อหาเนี่ยชักชวนประชาชนให้ร่วมชุมนุมที่สี่แยกราชประสงค์ช่วงเย็นวันที่ 31 มีนาคมนี้ครับเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโดยระบุนะครับว่าเพื่อต้องการรวบรวมรายชื่อปลดกกต.และแสดงพลังสนับสนุนให้พรรคที่ชนะเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลโดยกลุ่มเส้นทางสีแดงจะเป็นผู้แจ้งชุมนุมตามพรบชุมนุมสาธารณะต่อตำรวจสน.ลุมพินีนะครับสำหรับกลุ่มองค์กรประชาชนหรือนักศึกษาที่ต้องการจัดกิจกรรมปราศัยหรือตั้งโต๊ะล่ารายชื่อขับไล่กกต.ทางกลุ่มบอกว่าสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เพราะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเพื่อภาคประชาชนโดยงด พรรคการเมืองครับ
ใช่ค่ะซึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่นัดแนะวันเดียวกันก็คือกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะคะนำโดยนายอานนท์นำพาทนายประจำศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนโพสต์ข้อความเชิญชวนประชาชนให้มารวมตัวกันชุมนุมเพื่อแสดงพลังปกป้องคะแนนเสียงในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาเขานัดแนะเจอกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันที่ 31 มีนาคมค่ะเรื่องนี้นะคะนายอานนท์ก็ชี้แจงว่าหนึ่งเลยคือเหตุผลของคนที่พยายามบอกเพื่อนว่าการชุมนุมจะทำให้เกิดการเลือกตั้งเป็นโมฆะนั้นแปลกดีตอนนี้การเลือกตั้งได้คะแนนจบแล้วเหลือเพียงแค่การรับรองผลเท่านั้นดังนั้นต่อให้เกิดภัยพิบัติมันก็ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะที่จะโมฆะได้ก็คือการเกิดการทุจริตในการเลือกตั้งซึ่งนั่นก็ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมการไม่ชุมนุมต่างหากที่จะทำให้พวกนั้นได้ใจโกงคะแนนเสียงของประชาชนต่อไปส่วนข้อ2นะคะนายอานนท์บอกว่าเหตุผลที่ว่าถ้าชุมนุมจะมีข้ออ้างให้ยึดอำนาจก็แปลกดีตอนนี้เราอยู่ในระบอบที่เขายึดอำนาจอยู่แล้วการชุมนุมแสดงออกโดยสงบ1ชั่วโมงแล้วทหารอ้างมายึดอำนาจก็ตลกและต่อให้เอามาอ้างจริงก็จะไล่ต่อจะปล่อยให้โกงคะแนนจนสืบทอดอำนาจทำไมส่วนข้อ3ค่ะนายอานนท์บอกว่าเหตุผลที่ว่าเราเลือกตั้งแล้วให้ผู้แทนเราทำงานนี่เท่ากับไปให้การยอมรับวาทกรรมประชาธิปไตย3วินาทีของเผด็จการต่อให้เราเลือกตั้งไปแล้วก็ไม่ได้ทำให้สิทธิเสรีภาพของเราหายไปยิ่งไปกว่านั้นเรายังมีหน้าที่ปกป้องคะแนนเสียงของเราไม่ให้ถูกบิดเบือนไปด้วยมีอะไรมารับประกันว่าถ้าเราปล่อยให้เสียงของเราถูกบิดเบือนแบบนี้ต่อไปจะมีผู้แทนเราเข้าสภายุบพรรคใบเหลืองใบแดงจะไม่ดีกว่าหรือที่สู้ไปด้วยกันก็เพื่อยุติการโกงการเลือกตั้งนายอานนท์พร้อมทิ้งท้ายด้วยนะคะบอกว่าให้ร่วมกันส่งผู้แทนเราเข้าสภาด้วยการส่งเสียงให้เผด็จการหยุดการโกงการเลือกตั้งค่ะ
อีกคนหนึ่งครับตัวนี้ก็คือท่านประธานยุทธศาสตร์ภาคอีสานพรรคพลังประชารัฐนะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมั่นใจนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐจะสามารถรวบรวมพรรคการเมืองเสียงเกินกึ่งหนึ่งจนสามารถตั้งรัฐบาลได้นะครับพร้อมเรียกร้องกกต.บอกว่าให้เปิดเผยหลักคำนวณสสบัญชีรายชื่อให้เกิดความชัดเจนครับ
จะเห็นว่าสื่อมวลชน
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจประธานยุทธศาสตร์ภาคอีสานพรรคพลังประชารัฐ
คำนวณ บัญชี รายชื่อ
ได้เปิดเผยถึงการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคในวันนี้นะครับว่า
ปาร์ตี้ลิสต์นะครับปรากฏว่า เช้านี้ผมเห็นหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับก็ลง
เป็นการหารือเรื่องทั่วไปรวมทั้งหารือเรื่องผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ
ไม่ตรง ซึ่งประเด็นนี้ความจริงผมคิดว่า
เพราะขณะนี้บรรดาสื่อมวลชน
ทางกกต.
ได้นำเสนอผลการคำนวณที่นั่งสสโดยเฉพาะสสแบบบัญชีรายชื่อออกมาไม่ตรงกัน
ควรจะทำความชัดเจนนะครับ ว่า
ดังนั้นกกต.
หลักการคำนวณคำนวณอย่างไร
ต้องทำให้เกิดความชัดเจนโดยหลักการแล้วว่าต้องคำนวณอย่างไรส่วนพรรคเพื่อไทยซึ่งแถลงร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองอื่นไปก่อนหน้านี้นายสุริยะมั่นใจว่าจะได้เสียงไม่เกินครึ่งครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
ได้บอกไปตั้งเมื่อวานนี้แล้วครับว่า ทางพรรค เพื่อไทยนะครับมีการแถลงออกมาทำนองว่า 6-7 พรรคนะครับแถลงออกมาว่าทางเขาเนี่ยมีจำนวนสส เขตและบวกปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจะเกินกึ่งหนึ่งซึ่งผมดูแล้วว่า ถ้าดูจากการคำนวณปาร์ตี้ลิสต์บนสมมติฐานว่าคะแนนขณะนี้นะครับไม่มีใบเหลืองใบแดงเนี่ยยังไงเขาก็ไม่เกินกึ่งหนึ่งนะครับแต่ส่วนของเรานั้นก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องหารือกันต่อไปนะครับว่าจะ ปรึกษากับพรรคที่คิดว่า จะสามารถร่วมกับเราได้อย่างไรนะครับ
คุณสุริยะยังปฏิเสธด้วยนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยหรือว่าทาบทามนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลครับ
ค่ะ ตอนนี้การเมืองเรียกว่าโอ้โหร้อนแรงรุนแรงเหลือเกินนะคะ
คุณอนุทินเองตอนนี้ก็โพสต์ Facebook กับว่าอยู่ต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นบอกว่าให้รอวันที่
ค่ะ
9 พฤษภาคมหลังจากกกต.ประกาศผลอย่างเป็นทางการแล้ว
คือให้รอฟังจากปากคุณอนุทินน่าจะชัดเจนที่สุดเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าส่วนพรรคฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยวันนี้โฆษกเขาออกมาแล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมามันรู้สึกว่าไม่เสรีไม่เป็นธรรมแล้วก็บอกว่าเอื้อต่อการสืบอำนาจด้วยที่สำคัญคือกระทบต่อความน่าเชื่อถือนะคะโฆษกของพรรคเพื่อไทยค่ะนางลัดดาวัลย์วงศ์ศรีวงศ์เปิดเผยว่าการเลือกตั้งของประเทศไทยในครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่สกรปรกที่สุดอีกครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองไทยเพราะมีการใช้อำนาจรัฐทำทุกวิถีทางเพื่อสืบทอดอำนาจทั้งคุกคามข่มขู่และใช้มาตรการทางกฎหมายจัดการกับฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะในขั้วของประชาธิปไตยตั้งแต่ก่อนและหลังการเลือกตั้งนอกจากนี้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เกิดปัญหาอย่างมากมายทั้งเรื่องของบัตรเสียบัตรเกินยอดคนบัตรเขย่งการนับคะแนนที่ล่าช้าการคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ที่สุดประหลาดและอื่นๆอีกมากมายทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการสืบทอดอำนาจให้กับคนเพียงคนเดียวค่ะโฆษกพรรคเพื่อไทยบอกต่อด้วยนะคะว่าในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งรู้สึกสลดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของความเชื่อมั่นของต่างประเทศที่จะมีต่อประเทศไทยเพราะว่าส่งผลกระทบและซ้ำเติมให้กับเศรษฐกิจในประเทศที่ตอนนี้ก็ตกต่ำอยู่แล้วให้ย่ำแย่ลงไปอีกสุดท้ายผู้ที่รับกรรมก็คือประชาชนทั้งประเทศค่ะ
ครับ ครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างนะครับคุณอลงกรณ์พลบุตรวันนี้นะครับออกมาบอกว่าอยากจะสนับสนุนให้มีการทำ primary เลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่นะครับส่วนจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ต้องให้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เป็นผู้ตัดสินครับ นายอลงกรณ์พลบุตรรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าเตรียมเสนอให้ที่ประชุมกรรมการบริหารไม่ให้ยกเลิกการทำ primary หรือการหยั่งเสียงเลือกหัวหน้าพรรคนะครับแต่สามารถปรับปรุงวิธีการได้เพราะพรรคเป็นของทุกคนจึงควรรับฟังความเห็นจากสมาชิกพรรคส่วนจะทำรูปแบบใดต้องหารือกันก่อนแต่คุณสมบัติของหัวหน้าพรรคคนต่อไปต้องมี5ข้อ ก็คือเป็นนักปฏิรูป มีประสบการณ์ด้านบริหารมีอุดมการณ์ที่มั่นคงเปิดกว้างและไม่อยู่ในสังกัดของใครพร้อมทั้งเชื่อว่าการสมัครหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้อาจมีกลุ่มคนรุ่นใหม่เข้ามาแข่งขันด้วยโดยส่วนตัวพร้อมสนับสนุนแต่หากใครจะเข้ามาเพื่อหวังอำนาจและตำแหน่งก็ควรให้เกียรติพรรคส่วนกรณีการจะตัดสินใจเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองอื่นของพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละครับโดยส่วนตัวนั้นคุณอลงกรณ์บอกว่าควรเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่และสสชุดใหม่เป็นผู้กำหนดทิศทางและตัดสินใจแต่จะให้อดีตสสหรือผู้สมัครที่สอบไม่ได้เข้ามาร่วมตัดสินใจหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของข้อบังคับพรรคว่าจะมีการยกเว้นหรือไม่ครับ
ค่ะตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าฝากฝั่งพรรคประชาธิปัตย์เองเขาก็พูดเองเลยนะว่าตอนนี้ยังไม่นิ่งเพราะว่าครั้งนั้นทั้งหัวหน้าพรรคก็ยังไม่ได้กรรมการบริหารพรรคก็ยังตกลงกันไม่ได้แล้วเห็นบอกว่าภายในพรรคมี2เสียงด้วยคือฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะไปสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐส่วนอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ต้องรอพูดคุยกันรอความเคลื่อนไหวจากพรรคประชาธิปัตย์อีกทีนึงละค่ะคราวนี้จะพาไปดูฝากฝั่งของพรรคอนาคตใหม่กันบ้างนะคะวันนี้หัวหน้าพรรคนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพาผู้สื่อข่าวบุกไปที่บริษัทวีลักษณ์เลยค่ะเพื่อจะพาไปดูว่าบริษัทนี้ปิดไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของการโอนหุ้นและเขาก็มั่นใจเรื่องของความบริสุทธิ์ก็เลยพาผู้สื่อข่าวบุกไปเลยนะคะโดยในวันนี้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ก็เปิดเผยถึงกรณีที่ในเอกสารเนี่ยผู้ถือหุ้นของบริษัทวีลักษณ์มีเดียบอกว่าก่อนหน้านี้มีบริษัทที่มีธุรกิจอยู่2ประเภทคือทำนิตยสารของตัวเองและรับจ้างทำนิตยสารให้กับบริษัทอื่นก่อนที่ผู้บริหารจะตัดสินใจปิดตัวบริษัทลงไปในปี
ครับ ครับ
2559 ซึ่งในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2561 เป็นวันเปิดทำการวันสุดท้ายของบริษัทจากมติของผู้ถือหุ้นส่วนงบการเงินตั้งแต่ปี 2562 ไม่ได้มีรายรับใดๆเข้ามาบริษัทอีกเลยอีกทั้งเมื่อมีมติของผู้ถือหุ้นออกมาจึงทำเรื่องขายหุ้นไปตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม 2562 ส่วนเอกสารผู้ถือหุ้นที่ระบุว่ามีชื่อของนายธนาธรเข้าร่วมประชุมในวันที่ 19 มีนาคม 2562 นั้นขณะนั้นนะคะนายธนาธรก็บอกว่ากำลังหาเสียงอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและกระบี่มีหลักฐานทุกอย่างชัดเจนจึงเป็นไปไม่ได้ที่นายธนาธรและภรรยาจะไปประชุมผู้ถือหุ้นค่ะซึ่งก็คาดว่าเอกสารนี้อาจจะเกิดจากข้อผิดพลาดของเจ้าหน้าที่นายธนาธรก็เลยพาสื่อมวลชนเข้าชมที่ทำการของบริษัทวีลักษณ์มีเดียเพื่อจะยืนยันว่าบริษัทแห่งนี้ปิดทำการไปแล้วจริงๆและไม่ได้ขึ้นอยู่ในความรับผิดชอบของนายธนาธรค่ะ
ผู้ถือหุ้นวันที่ 19เนี่ยมันมีไม่ได้นะครับเพราะเราไม่ได้อยู่ที่นั่น ส่วนเอกสารมันจะไปยังไงก็ต้องบอกว่าหน้าที่ผมในฐานะผู้ถือหุ้นเมื่อผมขายหุ้นเสร็จแล้วการจะไปยื่นจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์มันจะเป็นยังไงก็คือต้องขึ้นอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่ทำหน้าที่ในการยื่นเอกสารกับกระทรวงพาณิชย์ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของผมนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นก็คงต้องไปถามเจ้าหน้าที่ของบริษัทนะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือบริษัทเนี่ยได้หยุดการปฏิบัติการไปตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับแล้วเรื่องการดำเนินเอกสารสำนักงานทั้งหมดนะครับก็ถูกโอนย้ายไปให้กับ สำนักงานธุรการส่วนตัวของคุณสมพรเพื่อจะทำหน้าที่ปิดบริษัทใช่ฮะคือผมจะไปได้ยังไงทุกคนก็เห็นว่าผมอยู่สุราษฎร์อะ <laughs> นะครับว่าผมอยู่สุราษฎร์ผมอยู่กระบี่นะครับก็ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีการ
ส่วนการเปิดเผยผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการของกกต. หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่บอกว่าถือเป็นเรื่องน่าเสียดายต่อความคาดหวังของคนไทย เพราะถือว่าเป็นวิกฤตศรัทธาขององค์กรอิสระในประวัติศาสตร์ที่มีประชาชนล่ารายชื่อถอดถอนกว่า 800,000 คน โดยคิดว่ากกต.ยังมีโอกาสให้ประชาชนกลับมาเชื่อมั่นอีกครั้ง คือกกต.ต้องทำผลเลือกตั้งให้โปร่งใสด้วยการเปิดเผยผลคะแนนของแต่ละเขตพื้นที่ให้ชัดเจนหน่วยไหนเกิดข้อครหาอาจเปิดให้นับคะแนนใหม่หรือให้เลือกตั้งใหม่ในเขตนั้นนี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดไปฟังเสียงกันอีกครั้งครับ
ผมก็ต้องบอกว่า เป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะครับที่ประชาชนทุกคนตั้งความหวังกับการเลือกตั้งครั้งนี้ไว้ว่าจะเป็นก้าวแรกในการพาประเทศไทยกลับสู่ภาวะปกติ นะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นวิกฤตศรัทธาขององค์กรอิสระที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีองค์กรไหนถูกประชาชนล่ารายชื่อถอดถอนหลัก 800,000 คนมาก่อนในประวัติศาสตร์ไทยไม่เคยมีนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือองค์กร นี่เป็นวิกฤตศรัทธาครั้งที่ใหญ่มากต่อเหตุการณ์ที่สำคัญมากในประเทศไทยก็คือการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมคิดอย่างนี้ครับผมยังคิดว่ามันยังมีเวลาและยังมีโอกาสที่จะทำให้ประชาชนกลับมาเชื่อมั่นและศรัทธาในการเลือกตั้งครั้งนี้ ก็ต้องให้กำลังใจกกต.แล้วขอให้กกต.กล้าหาญที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ทำผลการเลือกตั้งให้โปร่งใส การนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการที่แถลงออกมาเมื่อคืนไม่ดีพอทำออกมาแถลงให้เป็นทางการเลยนะครับว่าคะแนนแต่ละที่แต่ละเขตเป็นเท่าไหร่แต่ละหน่วยเป็นเท่าไหร่ แล้วเรายังแก้ไขได้
ตอนนี้ทุกพรรคเขาก็เรียกร้องไปยังกกต.นะคะเรื่องของคะแนนอยากให้เปิดเผยอยากให้ชัดเจนแต่ว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวเจอหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ถามอีกหนึ่งเรื่องเพราะว่าเมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมาผู้กองปูเข็มเขาเข้ามาร้องเรียนต่อกกต.เพื่อจะให้ยุบพรรคอนาคตใหม่เรื่องนี้นายธนาธรก็บอกว่าถือเป็นสิทธิ์ที่สามารถกระทำได้แต่ว่าการทำการเมืองแบบเก่าทำให้ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ดังนั้นควรทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์ค่ะผู้สื่อข่าวถามอีกหนึ่งเรื่องถามถึงเรื่องสสในพรรคอนาคตใหม่
ครับ
นายธนาธรบอกว่าตอนนี้สสในพรรคได้รับการทาบทามจากพรรคอื่นค่ะโดยจะมีการสัญญาว่าจะให้ผลประโยชน์ต่างๆแต่เขาก็เชื่อว่าว่าที่สสของพรรคอนาคตใหม่เป็นคนที่มีอุดมการณ์ไม่ได้หวังผลประโยชน์แล้วก็มั่นใจว่าจะไม่มีใครเนี่ยย้ายขั้วไปยกมือให้กับเผด็จการอย่างแน่นอนค่ะและในวันเสาร์นี้นะคะทางพรรคเขาก็จะจัดอบรมว่าที่สสของพรรคทั้งหมดที่จังหวัดชลบุรีด้วยหัวหน้าพรรคเขาบอกว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนใหม่จึงต้องกำหนดบทบาทในการทำงานเพื่อให้ทำงานร่วมกันเป็นปึกแผ่นค่ะ
ครับประเทศไทยมีความ ร้อน นี่เป็นวิกฤตสาธารณะที่ใหญ่มาก ต่อเหตุการณ์ที่สำคัญมากในประเทศไทยก็คือการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมคิดอย่างนี้ครับ
พาไปรู้จักคุณก๊อฟธันวารินนะครับพูดถึงคุณก๊อฟเนี่ยเป็นผู้กำกับหนังนะครับ
ชื่อดังเลยนะ
ก่อนที่จะมาลงสนามการเมืองตอนนี้เธอเป็นว่าที่สสข้ามเพศคนแรกนะครับคุณผู้ชมครับขณะที่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเองก็บอกว่าเอาใจช่วยให้แก้
ค่ะ
พี่รู้สึกว่า
กฎหมายโดยเฉพาะเรื่องการจดทะเบียนสมรสของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศครับ
พี่นั่งทำหนัง เพื่อสร้างความเข้าใจกับสังคมต่อไป
ถือเป็นกระแสฮือฮาในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับหลังปรากฏชื่อผู้สมัครที่มีความหลากหลายทางเพศก็คือ เรียกความฮือฮาที่บอกว่าชื่อคุณก๊อฟธันวารินสุขพิสิทธิ์ผู้กำกับชื่อดังเขากลายเป็นว่าที่สสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคอนาคตใหม่ครับถือได้ว่าคุณก๊อฟเนี่ยคือสสข้ามเพศคนแรกของไทยที่จะได้เข้าไปนั่งในรัฐสภาครับ
ใช่ค่ะต้องใช้คำว่าว่าที่สสแบบบัญชีรายชื่อก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่นิ่งเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าล่าสุดคุณก๊อฟธันวารินก็เปิดใจกับทีมข่าว
ครับ
นิว18 ของเราบอกว่าก่อนหน้านี้ได้สร้างภาพยนตร์เพื่อจะสร้างความเข้าใจในเรื่องของความหลากหลายทางเพศแต่ก็โดนแบนกระทั่งศาลก็ตัดสินว่าหนังดังกล่าวไม่ผิดศีลธรรมอันดีจึงตัดสินใจเข้ามาเป็นผู้สมัครสสเพื่อจะร่วมผลักดันนโยบายและร่วมแก้ไขกฎหมายค่ะเพราะว่าการทำหนังเพื่อการสร้างความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศคงจะไม่เพียงพอแล้วตอนนี้รู้สึกภูมิใจสิ่งที่ต่อสู้มาหลังจากประชาชนเทคะแนนให้ค่ะดังนั้นความเท่าเทียมที่หวังไว้ก็ใกล้จะเป็นความจริงขึ้นมาตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากเอาไปฟังเสียงของคุณกอล์ฟธันวารินหน่อยค่ะ
คนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่ในที่ที่เราสามารถที่จะ ร่วมแก้ไขกฎหมายได้ ผลักดันนโยบายต่างๆได้ผ่านทางรัฐบาลเพราะฉะนั้น พี่ต้องเป็นสส พี่ถึงจะมีอำนาจเหล่านั้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องการก็คือ ถ้าเราได้เป็นสส เราก็ต้องมาผลักดันแล้ว ว่ากระบวนการเหล่านี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้พี่ตัดสินใจที่จะเข้ามาทำงานการเมืองและสิ่งที่สำคัญก็คือพี่รู้สึกว่า พี่นั่งทำหนังเพื่อสร้างความเข้าใจกับสังคมต่อไปเนี่ยไม่ได้แล้วมันไม่พอ คนอาจจะไม่ได้ดูหนังเราทุกคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่ในที่ที่เราสามารถที่จะ ร่วมแก้ไขกฎหมายได้ผลักดันนโยบายต่างๆได้ผ่านทางรัฐบาลเพราะฉะนั้นพี่ต้องเป็นสสค่ะพี่ถึงจะมีอำนาจเหล่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือถ้าเราได้เป็นสสเราก็ต้องมาผลักดันแล้วเขาเรียกว่าแก้กฎหมายเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมทางเพศและสร้างความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศกับสังคมและที่สำคัญ คนทำงานศิลปะนะครับผู้กำกับภาพยนตร์ก็ต้องไม่ถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพทางการแสดงออกผ่านงานศิลปะค่ะ
คุณก๊อฟเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าก่อนหน้านี้มีคนที่ไม่สนับสนุนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์และมีอคติในเรื่องเพศแต่ตนเองก็ไม่โกรธนะครับเพราะคิดว่าคนที่เหยียดเพศหรือคนที่มีอคติทางเพศคือผลผลิตจากระบบการศึกษาไทยพร้อมยืนยันว่าการเข้ามาทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ได้เข้ามาเป็นสีสันให้ใครด้วยไปฟังเสียงอีกทีครับ
นะฮะเพราะพี่ทำความเข้าใจพี่ผ่านจุดนั้นมาแล้วพี่เข้าใจค่ะว่าคนที่เหยียดคนคนที่มีอคติต่อคนที่มีความหลากหลายทางเพศเขาคือผลผลิตของระบบการศึกษาไทยค่ะเขาคือผลผลิตของประเทศไทยที่เราสร้างคนที่ไม่ให้เกียรติคนอื่นเหยียดคนอื่นดูถูกคนอื่นว่าโง่ดูถูกคนอื่นว่าไม่ดีไม่เหมาะสมตลอดเวลามันนี่คือผลผลิตของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกไม่ได้แปลกใจแล้วก็ไม่ได้โกรธเราเข้าใจเขาว่าทำไมเขาคิดแบบนี้นั่นแหละค่ะเป็นสาเหตุที่พี่ยังต้องถึงตัดสินใจที่จะเป็นสสกระเทยคนแรกที่เข้าไปนั่งในสภาเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นค่ะว่าคนที่มีอคติกับเราเนี่ยจะได้รู้จะได้เห็นว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีศักดิ์ศรีเท่ากับทุกคนแล้วมีความรู้มีความสามารถ ไม่ควรจะมาตัดสินเราเรื่องรสนิยมทางเพศของเราควรจะตัดสินที่ความเป็นมนุษย์ของเราควรจะตัดสินเราที่เขาเรียกว่าความรู้ความสามารถของเราและการที่ตั้งใจที่จะเข้ามาในสภาในครั้งนี้พี่ไม่ได้มาเล่นๆพี่ไม่ได้มาเป็นสีสันให้ใครพี่ไม่ได้มาเป็นสีสันให้รัฐสภาโนค่ะไม่ใช่พี่เข้ามาถ้าเราได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนใช่ไหมคะแปลว่าเราจะต้องเป็นสส ที่มีศักดิ์ศรีเท่ากับสสทุกคนในสภาก็แปลว่าเรามีศักดิ์ศรีเท่ากันหมดอย่ามาเรียกพี่ว่าเป็นสีสันของสภาพี่ไม่ยอมรับ
คุณก๊อฟบอกว่าสิ่งที่อยากทำเป็นอันดับแรกหลังจากได้เข้าสภาคือการแก้ไขกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1448 ซึ่งไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญเรื่องการสมรสระหว่างบุคคลกับบุคคลหากสามารถทำได้ถือเป็นสิ่งแรกที่จะทำให้สังคมไทยเกิดความเท่าเทียมกันนะครับตอนเปิดตัวผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่คุณก๊อฟเนี่ยได้พูดไว้เหมือนกันตอนนั้นจำได้คุณก๊อฟบอกว่าถ้ามีโอกาสเธอจะเป็นสสข้ามเพศคนแรกที่จะเดินเข้าสู่รัฐสภา
ค่ะ อืม
สุดท้ายในที่สุดวันนี้ก็ใกล้จะมาถึง
ค่ะ นี่ต้องบอกว่าเป็นว่าที่กันก่อนเดี๋ยวรอผลสรุปที่แน่ชัดวันที่
ครับ ครับ
9 พฤษภาคมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามคดีนี้หน่อยคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจับกุมหนุ่มธนาคารได้คนหนึ่งหนุ่มคนนี้เขาไปซื้อข้อมูลบัตรเครดิตแล้วก็มารูดซื้อของมีประชาชนเสียหายนับร้อยรายมูลค่าความเสียหายนับ10
ครับ
ล้านบาทเลยช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ